คลิปนี้นะคะพี่นุชจะพามาดูกล่องนะคะ ทั้งกล่องทั้งเนื้อครีมของแท้เกรด A ของพี่นุชเห็นไหมคะ รอบกล่องจะไม่มีสติกเกอร์ใดๆ แต่จะซีลมานะคะ ซีลมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกกล่องจะซีลด้านนอกแบบนี้ แต่ไม่มีสติกเกอร์ใดๆนะคะ พี่นุชเนี่ยขายมากว่า สี่ ปีแล้วนะคะ ลูกค้าประจำเยอะมาก หลายคนถามว่าทำไมพี่นุชถึงขายแพงกว่าเจ้าอื่น ที่ขายแพงกว่าเพราะต้นทุนวัตถุดิบแตกต่างค่ะ ต้นทุนสูงเราก็ต้องขายสูง แต่ว่า คุณภาพที่ได้ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยรู้ได้เลยว่าแตกต่างนะคะ ลูกค้าประจำพี่นุชจะไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหนเลย เห็นไหมคะ พอแกะซีลแล้วเนี่ยไม่มีสติกเกอร์ใดๆนะคะ ไม่มีสติกเกอร์ใดๆนะ แล้วก็กล่องนะคะเนี่ยเมื่อก่อนของเราเป็นสติกเกอร์ตรงนี้แกะได้นะคะ แล้วพอเอ่อโดนปลอมเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นสติกเกอร์ของแท้แบบลอกออกไม่ได้นะคะ แต่เขาก็ก๊อปตามเราได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้าโฟกัสที่เนื้อครีมค่ะดูนะคะ เนื้อครีมของแท้เกรด A นะคะ เห็นไหม เนื้อครีมจะเนียนละเอียดยิบตั้งยอดเลยนะคะ ไม่เหนียวไม่มันเป็นแป้งนะคะ เวลาที่พี่นุชทำคลิปทาลงผิวหน้าให้ดูลูกค้าทุกคนจะเห็นเลยว่าซึมลงสู่ผิวเลยนะคะ ไม่เหนียวไม่ค้างเป็นคราบแป้งบนผิวหน้าเห็นไหมคะ เนื้อครีมจะต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ วัตถุดิบเกรด A คุณภาพสูงนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะแตกต่าง ราคาก็จะสูงกว่าแน่นอน เพราะต้นทุนเราสูงกว่านะคะ ลูกค้าที่ใช้ของพี่นุชแล้วสมมุติว่าเผลอนอกใจไปซื้อของที่ถูกกว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้ส่วนใหญ่หรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต้องกลับมาซื้อซ้ำกับพี่นุชทุกคนเลยนะคะ เพราะเนื้อครีมแตกต่าง บางคนเผลอลองใช้ไปก็หน้าพังไปก็มีนะคะ หลายรายเลยที่โทรมาหาพี่นุชนี่ค่ะ ขมิ้นก็เหมือนกันไม่มีสติกเกอร์อะไรใดๆแปะด้านนอกนะคะอ่ะแต่มาดูเนื้อครีมข้างในนะคะ เนี่ยเนื้อครีมขมิ้นนะคะ เห็นไหมอ่าเนื้อครีมขมิ้นแต่ละรอบเนี่ยอาจจะมีแตกต่างกันบ้าง สีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เกิดจากวัตถุดิบแล้วก็เบสครีมที่ใช้นะคะ เกิดจากเอ่อเขาเรียกอะไร ผงเอ่อตัวขมิ้นนะคะที่ได้มาเนี่ยอาจจะแตกต่างบ้างนะคะ ดูอ่ะส่วนตัวนี้เป็นเนื้อครีมกันแดดนะคะ เดี๋ยวกล่องเนี่ยเห็นไหมคะ รอบกล่องเนี่ยไม่ไม่มีสติกเกอร์ใดๆแปะนะคะอ่ะพอแกะ แกะซีลออกมานะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีแบบนี้นะคะ แต่พี่นุชไม่อยากให้โฟกัสที่กล่องนะคะ ให้โฟกัสที่เนื้อครีมดู ครีมกันแดดนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่ได้แบบ เอ่อ แข็งเหนียวหนืด จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ของพี่นุชเนี่ยจะเกลี่ยง่ายนะคะ กลืนเข้าสู่ผิวช่วยปรับสีผิวนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อครีมทั้งสามสูตร ถ้าลูกค้าที่เคยใช้ของพี่นุชจะรู้ดีนะคะว่าแตกต่างจากของถูกทั่วไปแน่นอน โฆษณาดีขนาดไหนแต่ของไม่ดี ลูกค้าก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ของพี่นุชเนี่ยการันตีนะคะ จัดส่งทุกวัน ลูกค้าซื้อซ้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนที่สนใจติดต่อทักถามพี่นุชเข้ามาได้เลยจ้ะ